มาเบิ่งเรื่องของการตรวจสภาพรถกันต่อค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นให้ความรู้กับเจ้าของสถานตรวจรถนะคะเพื่อให้ความรู้กับผู้ที่ปฏิบัติงานตรวจสภาพรถรวมถึงรถไฟฟ้าค่ะที่ใกล้สิเข้าสู่การตรวจสภาพรถภายในหนึ่งปีข้างหน้าค่ะ ที่สำนักงานขนส่งแห่งที่สองตำบลสำลานอำเภอเมืองขอนแก่นนายวิมานปานกลางหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ผู้ปฏิบัติงานด้านการตรวจสภาพรถของสถานตรวจสภาพรถจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสถานตรวจสภาพรถในจังหวัดขอนแก่นเจ็ดสิบขออภัยค่ะเจ็ดสิบแปดแห่งเข้าร่วมโครงการค่ะ
นายวิมานปานกลางค่ะหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นค่ะได้กล่าวว่าปัจจุบันค่ะจังหวัดขอนแก่นมีสถานตรวจสภาพทั้งเบิดนะคะเจ็ดสิบแปดแห่งนะคะพอตรวจสภาพผ่านศูนย์ควบคุมระบบตรวจสอบหรือว่าเอิ่นว่า วี ไอ ซี ซี นะคะและก็การออกตรวจสอบหน้าที่ตั้งของสถานตรวจสภาพพบว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ควบคุมการตรวจสภาพรถและก็เจ้าหน้าที่ตรวจสภาพรถในสถานตรวจสภาพรถเอกชนหลายแห่งค่ะยังขาดความถูกต้องและก็บ่เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสภาพรถซึ่งส่งผลต่อผู้ประกอบการสถานตรวจสภาพรถนะคะก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายนะคะเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสภาพรถค่ะจะต้องมีการให้ความรู้ในการตรวจสภาพรถที่ถูกต้องตามมาตรฐานของกรมขนส่งทางบกที่กำหนดไว้ค่ะ
ฝ่ายตรวจสภาพรถสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นได้จัดอบรมให้ความรู้ในเทื่อนี้นะคะเป็นการยกระดับการปฏิบัติงานนอกจากนี้ก็ได้นำความรู้เรื่องของการตรวจสภาพรถยนต์ไฟฟ้ามาให้ความรู้พร้อมเพราะว่ารถไฟฟ้าที่เริ่มนำเข้าในประเทศไทยมีการใช้งานมาโดนกว่าหกปีค่ะและถ้าเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิต้องมีการนำรถเข้าไปตรวจสภาพเพราะฉะนั้นจำเป็นที่สถานตรวจสภาพรถต้องมีความรู้ในเรื่องของการตรวจรถไฟฟ้าพร้อมเพราะว่ารถไฟฟ้ามีระบบที่ต้องใส่ไฟฟ้าแรงสูงในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นต้องมีผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้พร้อมค่ะ